ตอนนี้ผมเอามาทดสอบกันในห้องนะครับ โปรเจคเตอร์จะเห็นว่ามันใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับเตียงนอนผม เห็นไหมมีบุรพานอนอยู่ด้วยตรงกลางนะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับที่นอนนะครับ มันใหญ่มากเลยนะ แล้วตอนแรกผมนึกว่าจะมืดครับ แต่พอมาอยู่ในห้องแล้วมันสว่างนะ สว่างมากเลยครับ นี่ให้ดู นี่ผมมีสองตัวนะ นี่ได้ตัวใหม่มามันสว่างกว่าเดิมอีก เห็นไหม นี่ครับ ตอนนี้เปิดตัวใหม่อยู่นะ ที่เอามาลอง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ย เป็นไง สวัสดีครับวันนี้เรามาดูโปรเจคเตอร์ครับของยี่ห้อ ฟันฟ็อก ครับนี่เป็นหัวหัวมะป่านี่ เป็นหัวมะป่าครับ ฟันฟ็อก แต่ Fox มันเขียนแปลกๆนะ F O O X ก็เลยเป็น Fox ภาษาอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับตัวนี้จะเป็น โปรเจคเตอร์ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ ดูกล่องมาดิ คือดูสเปคมันก่อนมันบอกว่าแสงสว่างอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ลูมิน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะสว่างขนาดไหน เจ็ดพันสองร้อย แล้วก็พวก resolution ครับ จะอยู่แค่สเปคแค่ เอช ดี นะ เอช ดี ไม่ไม่ได้ละเอียดมากนะ ราคาพวกนี้มันไม่ได้แพงไง ไม่ได้แพงมันก็เลยคุณภาพก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันจะ support พวก สี่ เค นะ พวกหนังรูปแบบ สี่ เค มันก็จะเหมือนว่ามันจะลดความละเอียดลง เพื่อว่า ให้มันเอามาฉายได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก นี่ครับ support จอ L แอล ซี ดี อะไรของมันอีกนี่ เทคโนโลยีโปรเจคเตอร์อ๋อ จอที่มันเอาไว้ฉายนี่แหละ ขนาดเป็นจอเดี่ยวครับ หนึ่งจอ เลนส์มันนั่นแหละ ก็คือเลนส์ที่มันเอาไว้ฉายอะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นิ้วครับ ชนิดเป็น แอล อี ดี ครับ แล้วก็อายุการใช้งานมันบอกว่าอยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ชั่วโมงครับ support ความละเอียดอยู่ที่ สี่ต่อ สี่ต่อสาม แล้วก็ สิบหกต่อเก้า ด้วย นี่ครับ โปรเจคเตอร์ก็สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลย แต่จริงผมว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วมันก็ใหญ่เกินไปนะ ใช้สัก ร้อย นิ้วก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นระยะของมัน หนึ่งจุดสอง เมตรถึง สี่ เมตรไง ยิ่งระยะไกลๆเราก็จะใช้กับพวกจอใหญ่ๆได้ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ System ครับ มันจะมี Android ในตัวครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อพวกโปรเจคเตอร์พวกนี้ แนะนำให้ซื้อรุ่นที่มันมี Android ในตัวไปเลย เราจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายครับ หานู่นหานี่ให้มันลำบาก เพราะว่ามันไม่ได้แพงกว่ากันเท่าไหร่เลย กับรุ่นที่มี Android ในตัวกับรุ่นที่ไม่มี Android ครับ ส่วน มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่า ปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ เปิดออกมา คู่มือง่อยๆเล่มหนึ่ง เล่มเล็กๆครับ คู่มือ ปลั๊ก เออ ปลั๊กอย่างนี้ชอบมากครับ หัวแบน ไม่หลวม ไม่ชอบ ไม่ใช่ไอ้พวกปลั๊กขากลมครับ ชอบหลวม สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สั้นๆครับ มันสั้นไปนะ อ๋อ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปต่อกับเครื่องเล่นหรือทีวีนะ มันก็เลยสั้นแค่นี้ อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับเอาไว้ต่อกับกล่องอะ สมมุติคุณมีกล่อง Android แรงๆอะ ก็เอามาเสียบต่อกับพวกนี้ได้ แล้วก็มีอะไรอีก เออ แถมขาด้วย อันนี้แถมขาตั้งด้วยนะ ขาตั้งก็ธรรมดาครับ ไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก แค่พอตั้งได้ไม่วางกับพื้น นี่ นี่ขาตั้งมัน แล้วก็มีอะไรอีก รีโมทครับ รีโมทธรรมดา แล้วก็ อันนี้พวกสกรูนะ เหมือน เหมือนว่าเอาไว้ยึดน่ะ สำหรับใครที่อยากจะยึดกับเพดาน เรามาดูมีอะไรอีก ดูให้หมดหมดเลย อืม สาย สาย เอ วี ครับ อืม มี เอ วี ด้วยฮะ รุ่นนี้ ก็คือถ้าเรามีสัญญาณซอสที่เป็นวิดีโอ in น่ะ ก็เอามาเข้าได้ นี่ วิดีโอ in สำหรับรุ่นเก่าอะ เพราะรุ่นเก่า เดี๋ยวนี้มันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ กันหมดแล้ว ไม่มีใครใช้กันหรอก สัญญาณวิดีโอเก่ามาก โบราณมาก โอเคนะ แล้วก็มาดูตัวงานนั้นดีกว่า นี่ครับ มันแพ็คมาดีอยู่นะ นี่ แพ็ค แพ็คสินค้ามา น่าจะขนส่งมาไกลครับ โอ้ หน้าตาด้านหน้า ดูสวยนะ ดูสวย ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจอเอาไว้ น่าจะไว้โฟกัสอ่ะ เนี่ย คืออันนี้เป็นเลนส์ใช่ไหม ก็คืออย่างที่บอกก็คือฉายออกไปปุ๊บ พอฉายออกไปอ่ะ เวลาเราปรับโฟกัสน่ะ อันนี้มันเตือนด้วย มีคำเตือนน่าจะ เดี๋ยวอ่านคำเตือนก่อน นี่ อันนี้คือคำเตือนเขาห้ามเราเอานิ้วไปแตะเล่นอย่างนี้นะ เพราะว่าบางทีมันมีความชื้น ความชื้นไปอยู่หน้าเลนส์น่ะ แล้วมันจะทำให้หลอดอาจจะมีปัญหาได้ หรือว่าเราไปแตะแล้วบางทีภาพมันมัวครับ เนี่ยก็อย่าไปแตะมัน ให้ใช้ผ้าสะอาด เหมือนเช็ดเลนแว่นน่ะ แว่นตาน่ะ ถ้าเราจะเช็ดมันนะ เนี่ย เราก็เช็ดมันได้ ใช้พวกไอ้ผ้าที่มันเช็ดหน้าจอโทรศัพท์หรือเช็ดแว่นตาครับ อืม ส่วนตรงนี้อย่างที่บอกผมว่าตัวนี้มันเป็นโฟกัสครับ สมมติว่าเนี่ยเราฉายแสงเข้าไปที่ผนังนะ พอฉายแสงไปที่ผนังแล้วมันเบลอร์ พอมันเบลอนะ ไอตัวนี้แหละจะทำหน้าที่ auto focus ให้ครับ มันจะไปเช็คภาพไง ก็คือมันจะต้องมีกล้องส่องดูใช่ไหมว่าภาพมันชัดหรือไม่ชัดเนี่ย มันก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ที่จะทำการโฟกัสภาพให้มันคมครับ ผมแกะออกเลย นี่ เอาแล้วแกะออกมีแค่เนี้ย <laughs> ไม่ใช่นะ แกะออกต้องแกะทั้งหมดนะ เดี๋ยวขอดูแกะดูก่อน ตรงนี้ยังไงก็ต้องแกะครับ เพราะว่าถ้าเลนส์กล้องไม่ชัด มันก็จะโฟกัสได้ยากครับ นี่แกะออกเลย นี่ มีฟิล์มแกะออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ ข้างหน้าก็จะมียี่ห้อมันด้วย แบรนด์มัน ฟันฟ็อกตัวนี้ครับ ส่วนปุ่ม ก็จะมีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่มครับ เหมือนปุ่มก็ทั่วไปนะ ปิดเปิดเมนูย้อนกลับตกลง โอเค แค่นี้เอง ส่วนข้างหลังมันทำมาเหมือนมีลำโพงสองตัว แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ตรงนี้รูปิดนะครับ ปิดตายตรงนี้เห็นไหม ไม่มีรู ส่วนลำโพงจะอยู่แค่ตรงนี้ ลำโพงสเปคมันจะมีแค่สามวัตต์แค่นั้นครับ ลำโพงของมันไม่ได้เรื่องครับ เสียง ผมว่าธรรมดานะ เอาง่ายๆ แต่ข้อดีของมันคือ นี่เราต่อสายสัญญาณหูฟังได้ เอาเสียงออกจากลายนี้ได้ เอาเสียงไปเข้าเครื่องเสียงใหญ่ๆได้ แล้วผมคิดว่ามันต้องมีบลูทูธด้วย เราสามารถเอาเสียงจากไอ้ตัวนี้เข้าบลูทูธได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องลองให้ดู ส่วนอันนี้ก็ข้อดีคือมีปลั๊กไฟไปในตัวเลย แล้วก็ด้านนี้ตรงนี้ข้างๆ น่าจะเป็นพวกรูระบายอากาศครับ เนี่ยมีฮีทซิงค์ขนาดใหญ่เพราะว่าจอมันร้อนไง หลอดมันร้อนอ่ะ พอมันร้อนมันก็เลยจะต้องมีพวกพัดลม แล้วก็มีพวกชุดระบายอากาศ นี่ข้อดีก็คือมันจะตั้งได้ประมาณนี้ เท่ดีนะ ชอบมากเลย ตั้งได้ประมาณนี้ นี่ แล้วก็มีขาตั้งให้อย่างที่บอก รื้อออกให้หมดเลย ฉีกทิ้งเลย นี่ให้มันดูสวยๆงามๆไปเลยครับ ข้างล่างนี่ก็จะมีบอกอยู่ พวก serial number ครับ นี่บาง serial ไว้อะมี Android แน่นอน นี่ Android สเปคมันกินไฟอยู่ ห้าสิบ วัตต์ ถือว่าประหยัดกว่าทีวีเยอะเลยนะ ทีวีก็ถ้าสัก สี่สิบสอง นิ้วก็กินประมาณ หกสิบ วัตต์ เจ็ดสิบ วัตต์ ถ้า สามสิบสอง นิ้วก็ประมาณ ห้าสิบ วัตต์ได้นะ แล้วแต่รุ่นครับ แต่ว่าตัวนี้จอเบิ่มเลย กินไฟแค่ ห้าสิบ วัตต์เอง แต่ว่ามันกินไฟน้อยอย่างเงี้ย ก็คือมันก็คงจะไม่สว่างมากนะ เนาะ ถ้ามันอยากสว่างมากมันก็จะกินไฟเยอะตามลำดับ โอเคเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนขาตั้ง ขาตั้งมันก็คงเอาไว้ตั้งประมาณนี้แหละ มันไข อ๋อ ถ้าเราจะยึดขาตั้งครับ มันยึดได้สองแบบนะ ก็คือยึดกับตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็ไขได้ อย่างนี้ นี่ ผมลอง ลองไขดู นี่ครับ แต่ว่าบางทีผมมองว่ามันอาจจะดูแล้วมันเสี่ยงที่มันจะล้มหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้อง ต้องหาตัวเมีย นี่ ไม่ใช่แฮะ คือตรงนี้ก็ไขได้นะ เนี่ย มันไขได้แล้ว เอ้ย มันก็แน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะครับ ก็คือมันจะตั้งอย่างนี้ได้ แต่ว่าผม ผมดูแล้วมันดูน่ากลัวน่ากลัวไงไม่รู้ ขอเช็คแป๊บ โอเคมาดูครับ ขาตั้งตรงนี้มันก็พอใช้ได้นะ แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็พอตั้งได้อยู่นะ เนี่ย ตั้งแล้วก็อันนี้เราก็จะหมุนทิศทางมันอะนี่ แต่ว่าก้มคงไม่ได้เนี่ย ก้มแล้วมันจะล้มแน่เลย เนี่ยครับ แล้วก็หา ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ขาตั้งตัวเล็กเนี่ย อืม ก็ไขให้มันแน่นๆหน่อย ไขให้มันแน่นๆหน่อยครับ แต่ดูแล้วก็มัน ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ ผมว่าขามันเล็กเกินไป แต่ว่าก็พอได้พอใช้ได้นะ แต่ถ้าใครไปโดนมันมันก็จะเสี่ยงที่จะล้มได้ แต่ทีนี้ เพราะว่าเราไม่สมควรที่จะไปไขยึดตรงนี้ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะไขตรงนี้ มากกว่านะ แต่จริงๆมันก็ไขได้อยู่นะ แต่เหมาะสำหรับขาใหญ่ๆมากกว่า ก็คือตรงนี้ก็ไขได้ไง ก็เอามาไขตรงนี้จะดีกว่าครับ นี่ นี่ เผื่อใครต้องการองศาที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ไขให้มันล็อกแน่นๆครับ นี่ ตรงนี้ก็จะ ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าผมมองว่าขามันเป็นขาแถมอ่ะ ก็คงไม่ได้เด็ดดวงเท่าไหร่เนาะ เนี่ย พอใช้ได้พอตั้งได้ครับ นี่ ก็คือข้อดีของนี้ก็คือจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ไง ฮะ ถ้าขานี้มันจะหมุนยากไง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้มันน่าจะ แถมมาให้ก็คือมันเอาไว้ยึดตรงนี้แหละ เผื่อใครเอามาไขยึดแบบขาแบบอื่นน่ะ เนี่ยดูแล้ว เนาะ ส่วนภาพและเสียงเลย เดี๋ยวขอลองก่อน อืม อาจจะไปดูในคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ ภาพและเสียงเดี๋ยวเราไปดูกัน อี พี ต่อไปแล้วกัน นะครับ อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อน ไปแล้วครับ สวัสดี ยาวกันไปเลยครับ ตอนแรกว่าจะจบคลิปไม่จบคลิปแล้วครับ ตอนนี้ผมมาลองต่อแล้วครับ หลังจากที่ผมเอามาลองต่อนะครับ นี่ อันนี้ผมมาต่ออยู่ใต้โต๊ะนะ นี่มันก็เลยจะมืดๆหน่อย แล้วก็เปิดไฟสว่างๆอย่างนี้ครับ เนี่ยไฟสว่างสว่างสว่างแบบนี้เลย ก็ถ้ามันอยู่ใต้โต๊ะอย่างเงี้ยมันก็สว่างอยู่นะ แล้วตรงนี้มันจอไม่ได้ใหญ่มากไง เพราะมันอยู่ใต้โต๊ะ มันก็เลยสว่างชัดเจนแบบนี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากจะไปขยายจอที่มันใหญ่มากๆอ่ะ ห้องคุณจำเป็นจะต้องมืดกว่านี้ครับ ส่วนเสียงเลยครับ เสียงเขาพัดลมมันก็จะดังอยู่เล็กน้อยนะ ไม่ได้ดังมากนะ อาจจะฟังเนี้ยอาจจะได้ยินเนี่ย เนี่ย มันจะมีเสียงพัดลมอยู่นะ เสียงพัดลม แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ คุณก็ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งอยู่ใกล้ๆไอ้พวกนี้หรอก เพราะว่ามันจะอยู่ไกลอยู่ นี่ครับ สำหรับเสียงเพราะว่าโอเคเลยแหละ เสียงมันไม่ได้ดังมากอะไรไง แต่กล้องมันอาจจะ มือถือผมอาจจะจัดจับเสียงได้ชัดเจนอยู่นะ ส่วนตัวนี้ สเปคผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นแรมหนึ่งกิกหรือสองกิก แต่ว่าผมเอามาลองกดดู มันเร็วอยู่นะ เนี่ย มัน มันเร็วอยู่นะครับ เอา ว่ามันเร็วอยู่มันติดไปเลย <laughs> อ๋อ ไม่ กดไม่โดน กดไม่โดนไอ้นั่นมันรีโมท นี่ครับ ก็คือ เนี่ย ถ้าเท่าที่ผมลองดูเนี่ย ผมกดฟังก์ชันมัน มันก็เปลี่ยนแบบเนี่ย ทันทีทันทีเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันเร็วอยู่นะครับ ตอนแรกผมก็จะนึกว่ามันจะอืดๆ แต่พอเอามาใช้จริงก็ เร็วพอสมควรครับ มันจะมีการตั้งค่าครับ การตั้งค่าก็จะมีโหมดการตั้ง หลายๆอัน เนี่ย เชื่อมต่อ เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เราเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ครับ นี่ เอานี่มา มาโฟกัสมือเขาอีก เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ครับ ผมก็เลยเอาลำโพง เจ บี แอล สองตัวผมมาต่อ เพื่อเป็นการให้มันมีเสียงดัง เพราะว่าเสียงจากตัวมันเองอ่ะมันดังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่หรอก เพราะว่าลำโพงมันดอกนิดเดียว แล้วก็จะมีเมนูของการฉายภาพนี่ฉายภาพคือกรณีที่เราวางเอียงอ่ะ ให้กดไปดูก่อน เดี๋ยว ถ้ากรณีที่เราวางเอียงนะครับ เราจะสามารถปรับปรับได้ สมมุติว่าเราวางเอียงอย่างนี้ เบี้ยวๆอย่างนี้ใช่ไหมกรณีที่เราเบี้ยวๆอย่างนี้อ่ะ เราสามารถ ปรับแต่งมันได้ครับนี่ เราก็ บีบมันลงมาเห็นไหมนี่ บีบมันลงมาให้มันไม่เอียงได้ครับเนี่ย เห็นไหมถ้ามันโอเคแล้วก็ บีบมันมาให้มันเนี่ยเห็นไหมมุมมันก็จะปรับได้ครับ ข้อดีของคือเราสามารถวางเอียงได้ไง นี่สมมติว่าผมเอามาวางเอียงๆอย่างนี้เลย นี่ สมมติว่าผมเอามาวางนี่เห็นไหม วางเอียงจากตรงนี้ เนี่ย วางเอียงอย่างนี้จะเห็นว่าจอมันเอียงอยู่ใช่ไหมจอมันเบี้ยวอยู่เนี่ย เดี๋ยวผม reset มันก่อนนะ reset ขอให้กดเมนูค้างไว้ครับ เดี๋ยว มัน <laughs> รีโมทมันไม่ตรงครับ มันไปอยู่ข้างๆไง มันก็เลยกดยากหน่อย เอาเอามันดันกลายเป็นโหมดไอ้นี่ละเนี่ย reset มันก่อน โอเค ตอนเนี้ย เป็นโหมดของรีโมทไปแล้ว เนี่ย มันกลายเป็นโหมดก็ <laughs> ผมไปกดไอ้ตรงนี้มันกลายเป็นโหมดว่าเราจะเลือกเป็นรีโมทหรือว่าหรือว่าจะเลือกเป็นเมาส์ไงครับ โอเคนะครับ กรณีที่เราวางเอียงๆอย่างเงี้ยครับ เราสามารถทำให้มัน ไม่เอียงได้ครับ แต่ว่ามันก็อาจจะได้ไม่มากขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าเราวางเอียงกันเยอะเกินไป ก็เดี๋ยวเอาวางเอียงพอประมาณแล้วกันประมาณนี้ ก็คือเราสามารถปรับแต่งมันได้อะ นี่ เราสามารถปรับแต่งเข้าไปที่ตรงเนี้ย คางหมูเนี่ย ก็มันจะมีเมนูให้ให้เราปรับครับ เนี่ย แต่ว่าแนะนำว่าให้เราวางตรงๆดีกว่านะครับ อย่าไปวางเอียงครับ ถ้าวางเอียงแล้วภาพบางทีภาพตรงที่มันอยู่โซนริมๆอ่ะ มันจะเบลอครับ เนี่ย อันนี้เราก็ปรับมัน เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มันก็จะปรับได้อยู่ เยอะพอสมควรแหละ นี่ เนี่ย อันนี้ เยอะเกินไปแล้วก็ปรับมัน นี่ฮะ ปรับมัน กรณีที่เราแบบข้อจำกัดมัน เต็มที่จริงๆครับ แล้วก็ปรับมันได้อย่างนี้ครับ แต่ผมว่าแนะนำจริงๆนะ ถ้าเราวางจริงๆไม่สมควรไปวางเอียงมันนะครับ เราแนะนำว่าวางมันตรงๆอย่างนี้จะดีกว่า เพราะว่าถ้าเราวางเอียงอ่ะ บางทีขอบที่มันอยู่ตรงมุมครับ ขอบที่มันอยู่มุมอ่ะ มันจะภาพมันจะเบลอครับ เท่าที่ผมลองดูนะ ตรงกลางนะมันชัดอยู่ แต่ว่าบางทีตรง ตรงริมๆมันจะเบลอครับ เดี๋ยวผมขอปรับให้มันเป็นปกติก่อนแล้วกัน ขอ reset มันก่อน บอกให้กดเมนูค้างไว้เพื่อรีเซ็ต แต่บางทีเรากดเมนูแล้วมันจะเป็น cursor ครับ เดี๋ยวผมขอรอ รีเซ็ตมันแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็รีเซ็ตมาแล้วครับ ผมแนะนำว่าให้เราวางให้มันตรงให้มันดีที่สุดจะดีกว่า นี่ผมก็ วางให้มันโอเคที่สุดละ ก็จะได้เป็นประมาณนี้แหละ นี่ อาจจะเบี้ยวเล็กน้อย นิดหน่อยก็ ถ้านั้นนิดหน่อยแล้วก็ปรับเอาครับ ถ้ามันเอียงนิดๆหน่อยๆอ่ะ เราก็ ปรับมันเนาะ นิดหน่อย วิธีการปรับก็เนี่ยแหละ อย่างที่ผมบอกไม่ได้ยากอะไร โอเค คือเราจะ set up กันก่อน แต่ว่ามันก็ทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นครับ โอเค ถ้าเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตกลง ส่วนการไปเล่นค่าครับ การตั้งค่าก็จะเหมือนทั่วๆไปครับ มันก็จะมี เมนูต่างๆอีกเยอะเลยเนี่ย มันจะมี YouTube อยู่นะ มี YouTube Netflix เนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ เนี่ย YouTube Netflix Spotify Facebook แต่ Facebook คงไม่มีใครเล่นหรอกมั้ง ผมว่าเหมาะสำหรับเอามาบันเทิงหรือมากกว่า มีพวกของ Chrome ด้วยนะ เบราว์เซอร์ ส่วนแอปพลิเคชันเหรอ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันสามารถมันมี Google Play หรือเปล่า ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเห็น Google Play อาจอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ครับ Play Store มีครับ นี่ Play Store มีเหมือนกันนะ ซูมเข้าไปดีกว่า นี่ Play Store เข้าไปโหลดแอปได้ครับ เราสามารถแชร์ แชร์จากมือถือเข้าไปก็ได้ครับ ตรง Miracast นะครับ คำว่า Miracast เนี่ย อันนี้ครับ ก็คือเป็นการแชร์ หน้าจอโทรศัพท์เราเข้าไปได้ นี่ มี App Store ของตัวนี้ด้วย ก็คือมันมี Play Store แล้วก็มี App Store ด้วย ก็สามารถเข้าไปโหลดแอปได้ต่างๆได้อีก เยอะพอสมควรเลยนะ เนี่ย ทั้ง YouTube เฮ้ย เขามีโหลด เขามีลงตัวนี้ให้ด้วยครับ YouTube Smart YouTube ให้ด้วยครับ มี Disney มี Netflix สบายเลยครับอย่างนี้ ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็จะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิด YouTube ให้พวกคุณดูแล้วกัน สักอันหนึ่ง ก็คือเราสามารถลิงก์กับโทรศัพท์ได้เลย แต่พอดีโทรศัพท์ผม ดันเอามาอัดคลิปอยู่ครับ นี่ ก็นี่ครับ มันก็จะเปิด YouTube ได้สบายๆอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง พวกหนังพวกนี้เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับการบันเทิงอยู่แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นการเปิดครั้งแรกมันจะอืดๆนิดหนึ่ง โอเคครับ เปิดครั้งแรกมันจะช้าๆหน่อยครับ แต่ว่าพอเปิดครั้งต่อไปมันก็จะ เร็วขึ้นแล้วครับ เนี่ย มันก็ถือว่าโอเคเลยนะ อาจจะไม่เร็วปุ๊ดป๊าดเท่ามือถือ แต่ก็เนี่ยเลื่อนกึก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 มันก็ไปตลอดเลย เนี่ย เห็นไหม ก็เราก็สามารถเปิดนู่นเปิดนี่ครับ เดี๋ยวลองอันอื่นก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อืม เดี๋ยวขอทดสอบกันก่อนแล้วกัน เอาคลิปสั้นๆสัก นิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ ก็เนี่ยให้ test ฟังก์ชันการใช้งานกัน เดี๋ยวผมหาก่อน เอาอันไหนดีเนาะ เนี่ยการค้นหาทั่วไปก็ทำได้นะครับ ซีรีส์ฟูลแล้วกัน ลองเปิดสักแป๊บหนึ่ง มันอาจจะช้าเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราใช้ ใช้รีโมทอะแต่ว่าถ้าเราใช้เมาส์อะมันจะสะดวกกว่ากันเยอะเลย เมาส์เราก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมเนี่ยพอเอาเมาส์เข้ามาเลื่อนเนี่ย เราก็จะใช้เมาส์เลื่อนมันจะดีกว่าเลยครับ เนี่ย มันสะดวกกว่าครับ ให้ซื้อเมาส์มาเสียบครับ ก็คือเนี่ยผมเอา ยู เอส บี มาเสียบนี่ไง เอา ยู เอส บี มาเสียบแล้วก็เอาเมาส์ต่อให้มัน เนี่ยถ้าเมาส์ต่อก็กดสบายเลยครับ ชิวๆเลย นี่
ที่แลบของแบรนด์เรารู้ว่าสมองเป็นเรื่องสำคัญ
อันนี้โฆษณามันก่อน อันนี้โฆษณามัน
เราจึงทุ่มเทเพื่อให้มั่นใจว่ามีคาโน
ข้ามไป แนะนำให้หาเมาส์มาเสียบ นี่ พอนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เนี่ย
ที่บอกรักฉัน
ชัดนะ
แต่วันเวลาก็เปลี่ยน
ตอนนี้ผมเอามาทดสอบกันในห้องนะครับ โปรเจคเตอร์ จะเห็นว่ามันใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับเตียงนอนผม เห็นไหมมีบุรพานอนอยู่ด้วยตรงกลางนะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับที่นอนนะครับ มันใหญ่มากเลยนะ แล้วตอนแรกผมนึกว่าจะมืดครับ แต่พอมาอยู่ในห้องแล้วมันสว่างนะ สว่างมากเลยครับ นี่ให้ดู